สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ก็กลับมาถึง เอ็น จี วี Development นะครับ iPhone อีกเครื่องหนึ่งนะครับ Memory เต็มไปแล้วนะครับ ครับเราก็ กลับมา เติมท้ายอีกนิดนึงนะครับว่า ในระหว่างที่ท่านเจ้าของรถท่านนี้นะครับใช้ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี ห้า นั้นนะครับ เติมน้ำมันหนึ่งถังรุ่นนี้รู้สึกว่าหกสิบลิตรใช่ไหมครับ
ครับ
หกสิบลิตรวิ่งได้กี่ขาครับ
วิ่งมากรุงเทพได้สองรอบครับไปกลับนะครับ
ไปกลับก็คือสี่ขา
ครับสี่ขา
สี่ขานี่
น้ำมันหนึ่งถัง
สบายสบายหนึ่งถังนะครับ
สบายสบายครับ
ถ้าเป็นตัวนี้แสดงว่าต้องได้ห้าขาดิ
น่าจะ <laughs> ครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะสี่ขานี่ต้องห้าขาหรือหกขาแหละ ที เอฟซี
อ๋อครับมันมันประหยัดกว่าเดิมนะครับ
ใหม่ขึ้นนะครับ ประหยัดกว่าเดิมสิครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ
ครับ
สี่ขานี่ก็เท่ากับกี่พันกิโลนะ สองพันกว่ากิโลไหม
ความเอ่อก็มาขาหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าโลเจ็ดร้อยกิโลครับเจ็ด
เจ็ดร้อยสิบสี่สองพันแปด
ครับ
หกสิบลิตรได้สองพันแปดร้อยกิโลนะครับในสภาพของการรับผู้โดยสารใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับถ้าเกิดว่าถ้าพวกผมขับเนี่ยผมสงสัยจะต้องได้หกขาในทีเอฟซี
ครับ
ห้าเหมือนกันนะเพราะว่าพวกผมขับแบบระมัดระวังทุกช่วงไง
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าเฮียลืมนะเฮียเฮียมาติดตอนน้ำท่วมเฮียไม่ได้เคยลองกับผมเลยผมไม่เคยสาธิตการขับเลย
ครับ
เทคนิคเฮียขับตามยถากรรมนะที่ผ่านมานะครับ
ครับตามใช่ครับ
แต่วันนี้เนี่ยเฮียได้เรียนกับผมทุกเรื่องราว
ครับ
เฮียร้องออกหลายเรื่องใช่ไหมที่ผมได้พูดไปใช่ไหมครับเป็นสิ่งที่เฮียไม่เคยเข้าใจตรงนี้มาก่อนนะครับ
ครับใช่ครับ ไม่ไม่เคยเข้าใจคือไม่
ระบบ common rail นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ common rail ทุกครั้งที่เราเหยียบคันเร่งใหม่คือการประเมินผลใหม่
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเหยียบขึ้นแล้วให้เรานิ่ง อย่าสับคันเร่งบ่อย
ครับ
สับคันเร่งบ่อยจะกิน
อ๋อครับ
อย่างเช่นว่าเรารักษารอบพอดีกะระยะห่างท้ายจากรถคันหน้าพอดีแล้วกะคันเร่งอย่าไปถอนแล้วเร่งแซงให้ได้จังหวะ
ครับ
จะประหยัดกว่าเดิมเยอะ
อ๋อแต่ถ้าอย่าปล่อยอย่าปล่อยนี่
อย่าปล่อยอย่าปล่อยที่โคตรกินเลย
ครับ
ทุกครั้งที่เหยียบใหม่คือประเมินผลใหม่จำไว้นะครับ
อ๋อครับ
ฉะนั้นขึ้นแล้วให้เลี้ยงเลย
อ๋อครับ
นะครับเลี้ยงอย่าไปสับคันเร่งบ่อย
ครับ
ถนนหวานเมื่อกี้ที่ผมลองเนี่ยถ้าผมขับเองอ่ะสับคันเร่งใหม่ไม่เกินสิบครั้ง
ครับ
รู้ไหมถ้าเป็นลูกค้าขับเองเนี่ยสับกี่ครั้ง
ก็หลายครับ
สองร้อย สองร้อยไม่ต่ำ
ครับ
ห้าสิบกว่ากิโลสับคันเร่งสองร้อยกว่าครั้ง
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ถ้าคนขับเป็นสับอยู่ไม่เกินสิบครั้งนะครับ
ครับ
เพราะรู้เทคนิค
ครับ
เขาเรียกว่าขับแบบรู้ใจ common rail
ครับ
อันนี้ผมวงเล็บเลยนะว่า ถ้าขับตามเงื่อนไขเนี่ยรถไม่ติด เอ็น จี วี ก็ประหยัดได้นะครับ
ครับ
ไม่ต้องติด เอ็น จี วี ประหยัดได้
ครับ
อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ก็ดีแล้วมั้ง
โดยไม่ต้องติดเลยนะครับ
ดีหมดแล้วนะเอาชีพยังมา
ครับก็ถือว่าในทุกเรื่องราวในช่วงนี้นะครับเราจะเก็บละเอียดนะครับว่า เทคนิคการใช้รถเก่าที่เคยติดไปแล้วเป็นอย่างไรเราจะกลับมารีเช็คกันใหม่เลยนะครับว่า ผลได้ผลเสียผลบวกผลลบทุกข้อเราจะมาเก็บเกี่ยวและก็ให้ท่านเจ้าของทุกรายได้รับรู้ในเรื่องราวเหล่านี้ เป็นยังไงครับรู้สึกดีขึ้นไหมครับสำหรับการที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะได้ใช้งานตอบสนองได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ ใช้ไปตามยถากรรมนะครับ
ครับ
ใช้แบบถูกวิธีนะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็บันทึกกันไปค่อนข้างจะยาวนานนะครับ
อ่า ครับ
เราขอสิ้นสุดในการบันทึกแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ